อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ
ปุตตะกาโมละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกาเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขัง อะระหังสุขโตนะโมพุทธายะ
ชยาสนากตาโพธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังรสังเยปิเวงสุนราสภาตันหังกราทโยโพธาอาทเวสตินายกาสเพปเตติตาไมหังมาทะเกเตมุเนสราสิเสปเตติโตไมหังโอโทธัมโมทวิโลจเนสังโฆปเตติโตไมหังปุเรสัพพคุณากโรหตเยเมอนุรุตโธสาเรโพโธจะทางคิเนโกนัญโยเปติภาคาสเมงโมคาลาโนจวามะเกทาคิเนสวเนไมหังอาสงอานันทราหุโลกาสโปจะมหานาโมอุภาสงวามโสตะเกเกสันเตเปนทิภาคาสเมงสุริโยวปภังกโรนิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงขโวกุมารกาสโปเทโรมเหสีเจนตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปเตถาสิคุณากโรปุณโนอังคุลิมาโรจะอุปาเลนันทเสวลีเทราปัจจอิเมชาตานาราเตติรกามมาเสสาสิติมหาเท วิจิตาชินสาวกาเอเตสิติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชลันตาสีระเตเจนะอังคมังเกสุสันติตารัตนังปุระโตอาสิทาคิเนเมตสุตกังอาชาคังปัจจโตอาสิวาเมอังคุลิมาลกังคันธโมรปริตัญจะอาตานาติยสุตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปาการสันติตาชินานา นาวรสังยุตตาสัตตาปาการรังกตาวาตเปตาติสัญชาตาปาหิราชาตุปัตถวาอาเสสาวินยังยันตุอนันตชินเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญชเรชินะปัญชรมาชามิวิหารันตังมหิตะเลสทาปาเลนตุมังสาเพเตมหาปุริสาสภาเยเจวมันโตสุโคโตสุราโคชินานุภาเวนะชิตุปันทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาลิโตจารามิชินะปัญชเรติ
ยะถาวาริวหาปูลาปริปูเรนติ สาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุยหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถา มณิโชติละโสยะถา
ภิติโย วิวัจจันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขี ที Dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.
Bhavatu
sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te.